สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมนู ข้าวซอยไก่เข้มข้นมากนะคะ เครื่องจุกๆไปเลยค่ะ เมนูข้าวซอยไก่นั่นเองค่ะ มาค่ะ นี่ ร้อนๆเลยค่ะข้นๆเลยค่ะ เทเข้าไปป๊าบเขาให้ ป๊าบเขาให้ขออนุญาตจัดจานก่อนนะคะ ขออนุญาตจัดจานก่อน เข้มข้นมาก วุบ เขาก็จะมีเครื่องมาให้นะคะมีหอมแดง มีผักกาดดอง มีต้นหอมผักชี มีมะนาวให้หนึ่งซีก มีพริกขั่วมาให้นะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่นั่นเองค่ะหมี่กรอบจ้ามาค่ะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆมาคนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ ลองกินหมี่กรอบก่อนไหม เดี๋ยวหมี่กรอบจะไม่กรอบซะโอ้ย อืม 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 น้ำข้าวซอยนี่คือแบบคนคลักคนคลัก หืม อร่อยมาก อืม หืม นัวมาก นี่ หอมแดงกับ เอ่อผักกาดดองนี่ตัดเลี่ยนได้อย่างดีนะคะเพื่อนๆ อืม ล้ำขนาด อืม เข้มข้นมาก ไม่เลี่ยนด้วย น้ำโคตรนัว อืม น้ำราดนะคะ อือหือดูดิ ดูดิ ข้นอ่ะ อือหือ บุ๊บ มาค่ะ อือหือ อือหือ นี่นะคะ มา อร่อยมาก ปิดท้ายคำนี้นะคะ อืม เมนูข้าวซอยไก่นะคะ รสชาติเข้มข้นมากนะคะ น้ำนี่ข้นคลักๆเลยค่ะ ล่ำขนาด